สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาทอดกฐินครับกับครอบครัวนะครับที่วัดปากคูอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีขับรถออกมาจาก เอ่ออำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับประมาณยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับก็มาถึงบรรยากาศดีมากๆครับวัดสวยงามและเงียบสงบมากๆนะครับเป็นวัดไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมากนะครับมีอุโบสถสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็พาไปชมกันนะครับ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับวันนี้ก็อธิษฐานจิตร่วมกันได้นะครับแค่เพียงอนุโมทนาสาธุบุญเท่านั้นก็ได้บุญแล้วครับผมอนุโมทนาสาธุบุญหมายถึงอะไรก็คือยินดีในสิ่งที่สมควรแก่การยินดีนะครับพอยินดีปุ๊บบุญกุศลจะเกิดขึ้นที่จิตใจของเรานั่นเองนะครับบรรยากาศสวยงามมากๆครับ วันนี้ก็ มาร่วมทำบุญกันนะครับ ทำบุญด้วยจิตด้วยกันแล้วกันนะ บรรยากาศก็คือที่วัดนะครับก็มีเรือพระด้วยปีนี้ชักพระไม่มีนะครับมีแต่แบบมินิมอลแน่นึงจัดในตัวอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนิดหน่อยก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันเรียบร้อยแล้วครับที่ผ่านมา อันนี้ก็ช่วงออกพรรษาเนาะก็จะมีพิธีทอดกฐินกัน นะครับก็มีเป็นงานทอดกฐินวันนี้ก็คือแบบไม่มีพิธีกรรมแบบ เยอะๆไม่มีการแห่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวก็จะใส่ ดนตรีแบบนะรำวงไปกันแล้วกันนะเออนั่นแหละ นะครับเดี๋ยวก็ก็คือไอ้จริงเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็ญาติญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็คือไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติกันเนาะ ก็มาชวนกันมาทำบุญน่ะเออปีหนึ่งแล้วก็มีกฐินหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้วัดปากคู สุราษฎร์ธานีนี่เอง ครับอันนี้น่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ ก็ไปกราบขอพรท่านนะครับ สาธุสาธุสาธุครับ ขอให้ลูกสุขภาพดีทั้งครอบครัวนะครับการงานการเงินเจริญรุ่งเรืองลูกทั้งสองคนที่เรียนอยู่ก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับเรียนเก่งๆเป็นคนดีเนาะ วันนี้อุโบสถสวยงามมากๆครับ มีมนต์ขลังครับ อืมสวยจริงๆ วัดปากคูครับ ทอดกฐิน วันนี้วันที่เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เป็นวันดีวันบุญใหญ่เนาะ รับบุญทั่วหน้ากันครับ หลวงพ่อดำครับผมขอพรด้วย สาธุสาธุสาธุครับ ขอให้เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญแล้วก็รับพรจาก พ่อหลวงพ่อดำด้วยครับอันนี้ครอบครัวครับผม อ่าอันนี้มาแล้วประธานกฐินนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไปดูกันว่ามีใครๆกันบ้าง พี่หลวงพี่ฮาร์ดครับผมนำขบวนเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้สวยๆกันทุกคนเลยยายติ่งครับ ยายติ่ง ประธานนะครับวันนี้ประธานกฐินเนาะ แล้วก็มาร่วมบุญกัน บรรยากาศแบบ นะเรียบง่าย อันนี้เราก็มาเดินเวียน รอบ อดีต กุฏิอดีตเจ้าอาวาสนะครับที่ประดิษฐานอยู่นี่แหละ สามรอบนะครับ บรรยากาศชื่นมื่นครับบรรยากาศบุญใหญ่เนาะ ยายลี พี่ออสเออนั่นแหละ ครับอนุโมทนาสาธุบุญทุกคนทุกท่านนะครับรับบุญทั่วหน้าเลย บรรยากาศที่วัดสวยงามมากครับ ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ